สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ อยู่ที่สวนผสมผสานของพ่อพงษ์นะครับ นี่ครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาชมมัลเบอรี่นะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์ซึ่งปลูกเป็นสวนผสมผสานในสวนอินทผลัม เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาชมเลยนะครับ นี่ครับ คือซุ้มมัลเบอรี่นะครับ กลางสวน ผสมผสาน ซึ่งมีมัลเบอรี่แล้วก็มีอินทผลัมนะครับ อยู่ระหว่าง กลางสวนนะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์จะพามาชมเลยนะครับ นี่คือมัลเบอรี่นะครับ ตอนนี้กำลังติดลูกนะครับ ติดผลนะครับ ดกมากนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงาม นี่ครับ อีกหน่อยก็สุกแล้วเริ่มแดงแล้วนะครับ นี่ดกจริงๆครับ ที่สวนมีอยู่ประมาณ 400 ต้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาชม ซุ้มมัลเบอรี่นะครับ ซุ้มหม่อนนะครับ สวยๆ กลางสวนผสมผสานนะครับ เป็นสวนอินทผลัมด้วยนะครับ นี่ครับ คือปลูกไว้แล้วเนี่ยจะพยายามดึงให้มันเป็นซุ้มนะครับ ให้มันโน้มเข้ามาหากันนะครับ แบบนี้นะครับนี่ อย่างกิ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะจับโน้มมาใส่กันนะครับ เพื่อว่าจะให้มันเป็นซุ้มในอนาคตนะครับ บางต้นก็จดกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ธรรมชาติสวยงามมากครับ นี่ดกครับ นี่ครับ คือมัลเบอรี่ที่สวนพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ นี่ครับ กำลังจะสุกครับ ดกทุกต้นครับ นี่ครับ นี่มองย้อนลงไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ซุ้มมัลเบอรี่กลางสวนอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนั้นก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ คือมัลเบอรี่นะครับ มัลเบอรี่ดกๆ นี่เห็นไหมครับ ดกมากๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นมัลเบอรี่พันธุ์เชียงใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ ยาวขึ้นไปจนสุดนู่นเลยครับ แล้วก็มาดูอีกแถวหนึ่งนะครับ นี่ แถวนี้ก็ยาวขึ้นไปจนสุดเลยนะครับ มัลเบอรี่นะครับกำลังสุกนะครับ อีกประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็จะเริ่มได้เก็บแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวจนขึ้นไปจนสุดสวนเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูร่องนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ไปดูความดก ของมัลเบอรี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ดกจริงๆครับ มัลเบอรี่ นี่ดูความดกเลยครับ เก็บไม่ไหวแน่นะครับ อีก1 เดือนเนี่ยนะครับ นี่ดกจริงๆ นี่ครับ ดกขาวเป็นหนอนเลยครับ นี่ครับ มัลเบอรี่นะครับ ที่สวนพ่อพงษ์นะครับ นี่ดกมากๆครับ นี่ครับ มาทางนี้ครับ นี่ ให้ชมความดกของมัลเบอรี่นะครับ เราจะปลูกทำซุ้มระหว่างแถวอินทผลัมนะครับ พอต้นมันโตขึ้นมาแล้วเราจะจับโน้มเข้ามาหากัน นะครับ แล้วก็จะเป็นซุ้มมัลเบอรี่กลางสวนเลย นะครับ นี่ ดูนะครับ ตรงนี้จะดกมากๆครับ นี่ไล่ดูตั้งแต่ด้านข้างเห็นไหม ขาวๆนะคือผลมัลเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ มัลเบอรี่ กลางสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ที่หัวสวนอีกนะครับ นี่ครับฝั่งทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นมัลเบอรี่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ ดกมากนะครับ ยาว จนไปถึงท้ายสวนนู้นนะครับ เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปบน ที่หัวสวนต่อ มันร้อนต้องมาทางนี้มันค่อยร่มนะครับ จะไปดูมัลเบอรี่ที่อยู่หัวสวน ตรงนี้ก็เป็นมะนาว เป็นสับปะรดนะครับ เป็นตะไคร้ เป็นข่า นะครับ เราปลูกแต่ของกินทั้งนั้นนะครับ มาดูซุ้มมัลเบอรี่ทางนี้ ซุ้มมัลเบอรี่ทางนี้นี่ก็จะเป็นซุ้มมัลเบอรี่พันธุ์เมืองนอกนะครับ มีดำออสตุรกีหิมาลายันขาว ขาวอิตาลีครับ อันนี้เป็นดำออสตุรกีนะครับนี่ เหนื่อยเลยครับ เดินมาจากข้างล่างสวนท้ายสวนนี่ ดำออสตุรกีนะครับ อันนี้รสชาติจะหวานมากครับตัวเนี้ยครับ นี่ดำออสตุรกีดกๆ เห็นไหมครับ ดกมากๆเลยเป็นก้อนเป็นก้อน ดำออสตุรกีนี่จะหวานกว่าเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ลูกก็จะใหญ่กว่าเชียงใหม่นะครับ นี่ สุกแล้วครับนะครับ แล้วก็ลูกก็จะไม่เป็นขนเหมือนพันธุ์เชียงใหม่ครับ นี่ครับเก็บกินเลย อันนี้ขาวอิตาลีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ผลสุกแล้วนะครับ สีขาวๆเนี่ยหวานมากเหมือนน้ำตาลเลย นี่ครับ หวานเจี๊ยบเลยครับเนี่ย ผลขาวๆนี่สุกแล้ว พันธุ์นี้จะหวานมากๆเลยนะครับ หวานที่สุด เท่าที่เคยกินหม่อนมานะครับ หวานจริงๆพันธุ์นี้ หวานหอมครับ ฮิมาลายันขาวครับ อันนี้จะเป็นซุ้มเมืองนอก อันนี้ไม่มีใบนี่มันยังไม่ตายนะครับ แต่มันเป็นพันธุ์ของ ขาวอิตาลีนะครับ ยังไม่ติดผลออกมาครับ ใบร่วงแล้วครับ รอแตกใบอ่อนมานะครับ อันนี้เป็นขาวอิตาลีนะครับเนี่ยหวาน ลูกอย่างนี้หวานมากครับ อันนี้ดำออสตุรกี นี่ครับ อันนี้จนสุดสวนแล้วนะครับ สุดหัวสวนแล้ว นี่แหละครับ คือซุ้มมัลเบอรี่ เหนื่อยหอบเลยครับ เดินขึ้นมาจนท้ายสวนมาถึง หัวสวนนะครับ อันนี้เป็นซุ้มมัลเบอรี่พันธุ์ เมืองนอกนะครับ นี่แหละครับ มีอยู่ทางนี้อีกก็มีนะครับ เนี่ยด้านข้างริมไปนี่ก็จะเป็นพันธุ์เชียงใหม่นะครับ เนี่ยดกๆทางนั้นเลยเนี่ยครับนี่ อันนี้พันธุ์เชียงใหม่นะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์ขาวอิตาลีนะครับนี่ อันนี้พันธุ์เชียงใหม่อันนี้ขาวอิตาลีนะครับ นี่สุกแล้วแบบนี้ครับ นี่ครับสุกแล้ว ขาวอิตาลี ต้นนี้ก็ขาวอิตาลีนะครับนี่ สุกแล้วครับนี่ ต้อง ติดดินนี่ก็สุกแล้วเนี่ย นะครับ เยอะครับ สนุกกิน นี่ขาวอิตาลีครับนี่สุกแล้ว ฮะ เห็นไหมครับ เนี่ย ขาวอิตาลีครับ หวานหอม เวลารับประทานแล้วนี่ ชื่นใจเลย อันนี้คือมัลเบอรี่ที่ สวนของ พ่อพงษ์พอเพียง โอ้ยังมีอีกทางโน้นเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ทางนี้จะเป็นไต้หวัน นี่ครับ นี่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  นี่ อันนี้คือพันธุ์ไต้หวันนะครับ นี่ก็สุกแล้ว ลูกยาวๆสีแดงๆ สุกแล้วฮะ พันธุ์ไต้หวันนะครับ อันนี้ อันนี้พันธุ์ไต้หวัน สุกแล้วครับ หวาน แต่หวานสู้หิมาลายันขาวไม่ได้นะครับเนี่ย นี่พันธุ์ไต้หวันครับ แบบนี้แหละมัลเบอรี่ที่สวนของพ่อพงษ์พอเพียงครับ